เฮ้ยเพื่อนอาจารย์ให้ทำงานกลุ่มอะทั้งหมดสี่คนวิชากฎหมายตอนนี้เรามีกันแค่สามคนเองเราเอาไงกันดีอะ
คนนึงนะน่าจะไม่
อยู่ห้องเดียวกับเราปะ
ใช่ใช่อยู่ห้องเดียวกันเราไปชวน
ได้ได้งั้นเราลองไปชวนเพื่อนไหม
เธอ เธอ เธอเรียนอยู่ห้องเดียวกันกับเราปะ เธอมีกลุ่มงานหรือยังเรายังไม่มีกลุ่มพอดีกลุ่มเราขาดอยู่คนนึงเธอไปอยู่กลุ่ม
ไปงั้นเราไปคุยงานกันตรงนู้นกัน
แกอาจารย์ไลน์มาแล้วอะสายมา1 ชั่วโมงแล้วนะไม่ไปเรียนสักที
แกจะรีบไปไหนก่อนเลิกเรียนตั้ง6 โมงนี่เพิ่งจะบ่ายสามเอง
ติดเรียนเหรอถ้ารีบเรียนก็เรียนก็คือไปเรียนก่อนจริงๆนะจีน่าหิวข้าวไปกินข้าวกันเถอะปะ
เออไปดีกว่าว่ะเบื่อ ชอบรีบ
จีน่าเชือกรองเท้าหลุด พลอยมาพอดีเลยผูกให้จีน่าหน่อยหน่อยดิ
ขอบคุณนะ
ผูกดีๆนะเว้ย
อย่าให้หลุดล่ะ
น่ารักเชียร์
ตรงนั้นนี่ไปช่วยเร็ว
เป็นไรไหมอะ
เป็นไรไหมอะ ทำไมพวกเธอทำกับเพื่อนอย่างนี้อ่ะ
มันเป็นเพื่อนเราปะ
เพื่อนกันเขาไม่ทำกันแบบนี้นะ
แต่มันเป็นเพื่อนเรา แกคือใคร เราจะทำยังไงก็ได้ป้าก็มันเพื่อนเราอ่ะ
เพื่อนกันจริงไม่ทำแบบนี้หรอก
จริงไหมเธอไปนั่งกับเราไหม
แกคิดให้ดีนะว่าแกจะไปกับพวกมันหรือว่าจะไปกับเราอ่ะ
แต่ว่าเพื่อนเราอยู่
เพื่อนแบบนี้ตัดได้ก็ตัดนะ
ทำไม ถ้าเกิดอยากอยู่กับมันมากอะก็ไปเถอะ ไปข้าวไปหาที่อื่นดีกว่าหงุดหงิดว่ะ
พลอยเป็นไงบ้างอะเจ็บไหม โอเคใช่ไหม
ชอบได้ดูหนังเรื่องนี้ปะพระเอกหล่อมาก
เออน่ารักว่ะ ดูดิ เออสนุกอ่ะ เฮ้ยจีน่าพลอยมาส่งงานให้เราด้วยว่ะ ดูดิ
แกจะไปตื่นเต้นอะไรวะ ปกติมันก็ส่งงานให้เราตลอด ก็ดีแล้วนี่ ที่ส่งงานให้อ่ะ จะได้ไม่ต้องทำให้ปวดหัว
เฮ้ยแต่ว่า เราว่าเราทำแรงกันไปปะวะปกติมันก็ส่งงานให้เราตลอดเลยนะแล้วเราก็ไม่เคยติดเอฟกันด้วย เวลาสอบมันก็ติวให้อ่ะ
ทำไมถึงคิดอย่างนี้อ่ะ
จีน่าคิดดีๆนะเว้ยเพราะแบบมันส่งงานให้เราทุกงานเลยอ่ะไม่เชื่อแกลองดูดิเนี่ย ส่งให้ทุกงานเลยอ่ะ คิดดูอีกทีนึงไหม เราทำเรื่องแย่กับมันตลอดเลยนะแต่มันก็ไม่เคยโกรธเราเลยอ่ะ
ก็จริง
ไปขอโทษมันปะล่ะ
แกก็รู้ว่าฉันเป็นคนไม่ยอมคนอะฉันง้อมันไม่เป็นหรอก
เฮ้ยแต่มันเป็นเพื่อนเรามานานมากแล้วจะไม่ง้อมันจริงเหรอสงสารมันนะเว้ยเราทำแรงกับมันมาตลอดเลยอะแต่มันก็ไม่เคยโกรธเราเลยนะ คิดดูอีกทีนะเว้ยจีน่า
ฉันว่ามันก็จริง
ไปลองง้อมันดูปะล่ะ
แกคิดว่าโอเคปะล่ะ
มันก็ไม่ได้เสียหายนะเพราะว่ามันก็เป็นเพื่อนเรามาตั้งนานแล้วอะแต่มันก็ช่วยเราทุกอย่างเลย เอาหน้าไม่เสียหายหรอก
เพื่อแกนะถ้ากันก็ได้มา ข้าว มันจะดีใช่ปะ
จีน่านึกถึงเรื่องที่มันทำไม่ดีกับเราแต่มันก็เรื่องเดียวปะวะที่เราไม่อยู่ด้วยเราก็ พลอยขอโทษสำหรับที่ผ่านมานะเว้ย ขอบคุณที่ส่งงานให้นะ
เฮ้ยไม่เป็นไรเลย
เรื่องวันเนี้ยที่ฉันผลักแกอะแกโกรธฉันไหมอะขอโทษนะ
เฮ้ยไม่เป็นไรเราไม่เคยโกรธพวกแกสองคนเลยนะเว้ยเราเป็นเพื่อนมาตั้งแต่มัธยม
โอ๊ย
ครับจากละครสั้นที่ได้รับชมไปข้างต้นนะครับ สามารถแบ่งออกได้เป็น2 mindset นะครับ ก็คือ mindset ที่ 1 คือ growth mindset นะครับ growth mindset เป็นความคิดที่มองว่าความล้มเหลวเนี่ยคือหนทางแห่งความสำเร็จนะครับ เราสามารถเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ ได้ตามใจเราต้องการนะครับ แล้วก็คำวิจารณ์เนี่ยสามารถทำให้เราพัฒนาต่อไปได้นะครับ ส่วน mindset ที่ 2 ก็คือ fixed mindset นะครับ fixed mindset เป็นความคิดที่ไม่ชอบความท้าทาย แล้วก็ชอบคิดว่าความสามารถของเราเนี่ยไม่สามารถพัฒนาต่อไปได้มากกว่านี้แล้วนะครับ ก็คือถ้าเหมือนทำไม่ดีก็คือไม่ได้อะไรเงี้ยครับ แล้วก็ละครสั้นที่ได้รับชมในข้างต้นเกี่ยวกับจริยธรรมของผู้บริหารนะครับ ก็คือการไม่รังแกผู้อื่นหรือผู้ที่อ่อนแอกว่านะครับ และรับผิดชอบในหน้าที่ของตนเองครับ
Di kesunyian malam ini ku datang menghampiri dirimu yang pernah berjanji sehidup dan semati. Ku datang menghampiri dirimu.